ดีครับผม มโนกครับ ก็วันนี้มางานของอาแดงครับก็มาทำบุญกระดูกครบรอบสี่ปีครับที่วัดสุขวรารามครับที่ปากท่อราชบุรีครับ คือ ปกติวันที่สิบสามเราจะจัดกันที่สวนลุมครับ วางดอกไม้จุดธูปเทียนแต่ว่าตอนนี้ฝ่ายคนดีเขายึดไปหมด เราก็เลยไม่ได้ไปครับก็เลยมามาทำที่วัดแทนครับผม ก็มีความรู้สึกว่า อาแดงยังอยู่ในใจเราครับยังอยู่กับเราตลอดครับแล้วก็ เราคงไม่ลืมครับแล้วก็ คงจะสาน ปณิธานของอาครับคือ ตามหาความชอบธรรมและประชาธิปไตยให้เจอครับ ก็ฝากทุกคนครับอยากให้ประชาชนเรา กลับมารักกันสามัคคีกันเหมือนเดิมครับ ไม่อยากให้เล่นกีฬาสีครับผมว่ากีฬาสีเป็นของเด็กๆครับอนุบาลครับ อยากให้เรามาเล่นกีฬาโอลิมปิกกันทีมชาติครับปีหน้าเราจะเข้าสู่ เอ อี ซี แล้วครับอยากให้เรา กลับมารักกันเหมือนเดิมครับก็ไม่มีอะไรพูดมากครับก็คือ ยัง คิดถึงแล้วก็ศรัทธาแดงเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ
โอเคพี่ปิดเลย